คันนี้ สองพันสี่ ค่ะ
รับได้เปิดราคาได้
สวัสดีค่ะ สามศูนย์แปดห้าสี่ เข้ามาแล้ว bid เลยค่ะ
รับไปค่ะหกแสนบาท
มาเลยค่ะ ลูกค้าไม่ต้องรอคู่แข่งนะ ลูกค้าจะรีได้ไหมเปิดไปวันนี้ไม้เปิดหลายท่านแล้วนะบอกเลย
รับเลยไหมคะ
บอกเลยค่ะลูกค้าหกแสนบาทมาเลยค่ะกุญแจมีให้สองดอกตามที่กล้องแพนเลยค่ะ
รับไปค่ะหกแสนบาท
มาเลยค่ะสามศูนย์แปดห้าสี่รออยู่นะคะ อยากชมจุดไหนสไลด์เพิ่มเติมลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะแผนก็ค่อยชมเพิ่มเติมได้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะพิจารณาตรวจสอบแล้วรับราคาไม้แรกไม้เปิดไปหกแสนบาท
มาเลยค่ะลูกค้าปี สิบเก้าจุดสิบเก้าคือคันนี้ สองพันสี่ร้อยสี่ได้ออโต้เลขไมล์แจ้งว่าใช้งานมา สามแสนหนึ่งหมื่นหกพันกิโล
รับได้เปิดราคาได้ push start พวงมาลัย multifunction ออโต้เบื้องต้นแอร์เย็นนะคะ เบาะคนขับปรับไฟฟ้า
ลูกค้าพร้อมขนาดนี้โครงสร้างหลักก็ยังสี่ดาวอยู่เครื่องยนต์สามดาวห้องโดยสารสี่ดาวพร้อมๆไปเลยค่ะ
รับได้เปิดราคาได
มาเอาไลน์ใจบีเข้ามาไปว่าสนใจชมอยู่ขอเวลาชมก่อนได้เลยนะคะ
้ แอร์ก็ออโต้ค่ะลูกค้ามาจากราคารับไป
มาได้ออโต้ไปใช้งานเครื่องสองพันสี่ปีสิบเก้าเท่านั้นลูกค้าปีไม่ลึกมากนะ
รับเลยไหมคะหกแสนบาท
ที่ร้านก็ชมอยู่มีเปิดราคาไหมคะออนไลน์สนใจต้องกดอีกหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการยืนยันราคารับราคาที่หกแสนได้เลย
รับได้เปิดยืนยันราคาได
มีไหม้คะมีไหมไหมคะอ่านดูก่อนดูก่อนได้
Fortuner คันนี้ตัว วี ค่ะลูกค้ารับเปิดราคาได้เลยคันนี้หกแสนบาท
หกแสนบาทพูดคุยได้นะคะสามศูนย์แปดห้าสี่อยากชมจะได้เพิ่มเติมไหมคะลูกค้าแจ้งหน่อยนะแจ้งหน่อย
แจ้งได้ค่ะ
จะได้พูดคุยกันได้จะได้แผนกล้องให้ชมคุณลูกค้าเผื่อเปลี่ยนใจนะคะ
ใช่แล้วรับเปิดยืนยันราคาได้เลยหกแสนบาท
ราคานี้แหละลูกค้าไม้เปิดก็ขายให้เปลี่ยนใจไหมคะหกแสนบาทยังทันนะออนไลน์กดไม้สามศูนย์แปดห้าสี่อาสวัสดีค่ะสามศูนย์สี่หกสี่สองท่านแล้วด้วย
รับเปิดราคาได้เลย
ยังทันอยู่ค่ะหกแสนบาทเปิดมาไม่ต้องรอคู่แข่งเลยค่ะ
ใช่แล้วและลูกค้าที่แจ้งลำดับที่สี่สิบไว้เตรียมตัวเลยนะคะจะต่อคันนี้
เดี๋ยวเขาต่อเลยได้เลยค่ะ ลูกค้ามาเลยไม่ต้องรอให้ปรับนะลูกค้าหกแสนบาทไม้เปิดขายเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
มีเปลี่ยนใจเปิดไหมคะสามศูนย์สี่หกสี่สามศูนย์แปดห้าสี่ที่เข้าร่วมมาสองท่านว่าไงดีคะ
รับได้เปิดราคาได้หกแสนบาทราคานี้ไหมแล้วไม่เปิดขายเลยนะลูกค้ารับไหม
ลูกค้าเปิดก่อนมีสิทธิ์ก่อนรับก่อนได้จะครบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มขับรถกลับบ้านได้ในวันนี้เลยนะคะ
พิจารณาเปิดราคาไปไหมหกแสนบาท
หกแสนบาทเปลี่ยนใจยังทันค่ะสามศูนย์สี่หกสี่สามศูนย์แปดห้าสี่กดยังทันอีกหนึ่งครั้งที่ปุ่มเดิมยืนยันราคาได้เลย
ยืนยันรับราคาไปค่ะ
หกแสนบาทขอบคุณมากค่ะสามศูนย์สี่หกสี่ไปปุ๊บเปิดราคามาก่อนแล้วค่ะเด็กมากกว่านี้สามารถสู้ราคาแข่งขันได้บิดต่อได้ยกได้ไม่ต้องรอค่ะลูกค้าหกแสนบาทลานหักสู้ต้องยกให้ไวราคาไปต่อไหมคะหกแสนบาทหกแสนบาทไม้เดียวคู่แข่งไม่มานับเลยนะคะหกแสนบาทราคาออนไลน์หกแสนบาทหกแสนบาทนับหนึ่งหกแสนบาทนับสองในมากกว่านี้จะต่อกดได้แต่ไม่ไม่ต้องรอเลยค่ะลูกค้าหกแสนบาทไม้เดียวนะออนไลน์นะสามศูนย์สี่หกสี่ราคาตอนนี้หกแสนบาททางออนไลน์
นับหนึ่งนับสอง
นับ สามค่ะ
ตกลงขายที่ราคาหกแสนบาทออนไลน์ไม่ได้สามศูนย์สี่หกสี่ สามศูนย์สี่หกสี่ประมูลได้หกแสนบาทออนไลน์ประมูลได้ไปขอบคุณค่ะย้อนมาชม